สวัสดีครับยี่สิบสามกันยายนนะครับยามเย็นๆที่อุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นๆวันนี้นะครับ ก็ ทำการ ใช้ครอบเลขครับวันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามสี่ ประมาณยี่สิบ สามสิบสองใบนะครับ กับสามสิบสองใบ นี่ครับ พนักงานเราก็กำลังเอาไปขึ้นชั้นไว้ครับ ครับขึ้นเสร็จแล้วก็ต้องไปซ้อมบอลนะพนักงานเรา <laughs> นี่ครับ นี่ครับเอาตู้ขึ้นมาเตรียมพ่นสีนะครับ ยี่สิบสามกันยายนยามเย็นๆนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ คุณตู้เสร็จก็ลืมไปซ้อมบอลนะนักกีฬาเราเตรียมพร้อม ซ้อมฟุตบอลต่อนะครับ นี่นะครับ นี่ก็กำลังเตรียมครับวันนี้ ตู้ตู้กับร้อยกว่าใบครับไม่ถึงสัปดาห์ครับ ประมาณร้อยใบ แป๊บเดียวหมดนะครับตู้เทอร์โบ นี่ก็กำลังเตรียมตัดครับตัดไม้ นี่ครับเป็นไม้อัตราภูเขาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัดต่อนะครับ นี่ครับ เป็นไม้อัตราภูเขาเกรดเอทั้งหมด มีตู้ลำโพงครับ นี่ครับ เราใช้ไม้ภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ ยกมูลเจาะทุกร่องครับ เป็นไม้อัตราภูเขา ตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว ครับ สักครู่ก็เตรียมตัดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัดไม้ต่อครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จสดๆทุกวันแบบนี้ครับยี่สิบสามกันยายนประกอบเสร็จแล้วก็เตรียมเอาขึ้นไปที่แผนกประกอบแล้วก็พ่นสีนะครับ เดี๋ยวเหล็กฉากกำมะไนครับยิงน็อตทุกจุดเลยครับนี่ครับ เป็นไม้อัตราภูเขาเกรด เอ ยี่สิบมิลนะครับ นี่ครับนักกีฬาเราก็ นี่ครับนักกีฬาเราก็กำลังเชื่อมเหล็กเพิ่งเสร็จนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนชุดใช่ไหมครับ
ครับผม
เปลี่ยนชุดลงซ้อมเลยครับเดี๋ยวนี้ <laughs> นักกีฬาเรา ลงซ้อมฟุตบอลต่อนะครับ
บอลต่อครับ
นี่ครับนี่คุ้มเลยครับนักกีฬาเรา หลายอาชีพมากเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวไปอัตราผอยสู้เราเตรียมเอาขึ้นตัดนะครับรอบเย็นเราเตรียมเอาขึ้นตัด ตัดที่เครื่องครับเครื่องตัดนี่ครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ไม่อัตราภูเขา ยี่สิบ มิลเกรด เอ งานสีโจตันนะครับกว้าง หกสิบ ลึก ลึก เจ็ดสิบสาม สูง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ครับให้ดูกันสดๆทุกขั้นตอนเลยนะครับนี่ครับเนื้อไม้ที่ใช้ก็เป็นไม้ภูเขานะครับ เป็นอัตราภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ สดๆทุกวันวันต่อวันเลยนะครับ ชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาที อัปเดตกันสดๆเลยครับนี่ตัดสดๆประกอบสดๆนะครับนี่ เป็นไม้อัตราภูเขา ทั้งเซตเลยนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะครับนี่ ไม้ดีก็มีชัยไปกว่าขึ้นตัดง่ายครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เทอร์โบก็วันนี้ก็ตัดอีกประมาณตัดไว้ก็ประกอบพรุ่งนี้ครับสามสิบสองใบ วันนี้ก็ตัดยี่สิบสี่ใบครับจะอยู่ที่ร้านจะประกอบได้วันละยี่สิบสี่ใบนะครับ ครับประกอบวันละยี่สิบสี่ใบต่อหนึ่งวันนะครับ ตัดเสร็จตัดตอนเช้าบ่ายมาก็ประกอบประกอบเสร็จเย็นๆก็ใส่ขอบเหล็กแบบนี้ครับดึกมาก็พ่นสีนะครับ จะทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับทีมงาน ที่ลานนะครับ เดี๋ยวนึงก็มาเตรียม เตรียม ขึ้นแท่นพ่นสีนะครับ สดๆทุกวันที่อุบลราชธานียี่สิบสามกันยายนนะพรุ่งนี้ยี่สิบสี่กันยายน ก็เตรียมอีกสามสิบสองใบนะครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัด นี่ก็ตัดสิบแปดนิ้ว พรุ่งนี้ก็ประกอบต่ออีกครับสิบแปดนิ้วอีกยี่สิบสี่ใบนะครับ นี่ก็ตัดมุมไปแล้วครับร้อยแล้วครับวันนี้ตัดวันนี้ครับนี่ครับ ตัดนี้คือตัดของวันนี้ เดี๋ยวใช้เป็นไม้อัตราภูเขาเหมือนเดิมครับ นี่เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบแบบนี้ครับนี่ก็เอาเข้ามา นี่ครับใส่เหล็กเสร็จทุกวันแล้วก็จะมาขึ้นแท่นแบบนี้ครับ นี่ครับ มาขึ้นแท่นเตรียมพ่นสีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คุณเหน่งก็จะมาทำการเตรียม ขึ้นแท่นนะครับ ทีมที่ใส่เชื่อมเหล็กเสร็จก็จะไปซ้อมบอลต่อนะครับ <laughs> ซ้อมบอลต่อ นี่ครับทำไมเราถึงคัดแต่วัยรุ่นครับอยู่ที่นี่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่สโมสรทีเด็ดเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาตู้กันเสร็จแล้วก็ไปซ้อมบอลนะครับ นี่ผู้รักษาประตูครับเนี่ย <laughs> รักษาประตู ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอีกมือหนึ่งถือแก้วครับ <laughs> เอาคุณการติดตามนะวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ